เนี่ยแล้วก็พูดถึง PSG ก็มี เรื่องของลามีน ยามาลคืออย่างนี้ฮะใน social media เนี่ยมันจะมีแบบ throwback ไปในอดีตใช่ไหมทีเนี้ยปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเขาเพิ่งจะโพสต์ภาพ 3 คนอ่ะ
อืม
ซึ่งเป็นยุคที่มันรุ่งเรืองที่สุดของปารีสก็คือเนย์มาร์เมสซี่แล้วก็ทางฝั่งของเอ็มบัปเป้
ค่ะ
ที่แบบโอ้โหมันจะมีใครทำได้ขนาดนี้
อืม
เผลอๆอาจจะดูดีกว่าตอนซัวเรสเนย์มาร์และเมสซี่ที่บาร์ซ่าด้วยก็ได้ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนท่านประธานนึกออกว่าเอาอัลบั้มมาดูเนี่ยมันก็ต้องคิดแล้ว
ย้อนหลัง
โหมันยุคนี้นะ ทำไมมัน ไม่อย่าเรียกว่าอ่อนด้อย <laughs> เรียกว่าอะไรเดียก็แบบเอ้ยทำไมมันไม่ดังขนาดนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่นะคะคือก่อน
ก็เลยต้องซื้อใหม่
ใช่คืออันนี้ทางฝั่งของลาปอต้าเองเขาบอกนะคะว่าพวกเขาติดต่อซื้อลามีนจากผมในราคา 250 ล้านยูโรและผม say no ไปเมื่อ 6 เดือนก่อน พวกเขาก็คืออันนี้คือจอห์น ลืมเกริ่นจอห์นลาปอต้าเนี่ยเขาเปิดเผยกับบาซ่าวันว่าเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอประธานพูดเลยเหรอเนี่ย
มีทีม ลาปอต้าเนี่ยนะโอ้โหตัวพูดเลยอ่ะตัวพูดเลยก่อนอันนี้พูดเรื่องอะไรอ่ะ ฮาแลนด์ป่ะก็มาจากเขานะที่บอกว่าอยากได้หรืออะไรอย่างไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อ่ะทีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามีคนเสนอมา
อืม
250 ล้านยูโรนะแล้วเขาก็ปฏิเสธไป
250 ล้านยูโร
มูลค่าที่แท้จริงของลามีนคือเท่าไหร่นะหรอโอ้โหบอกเลยมันเป็นตัวเลขไม่ได้
นี่
ผมไม่ต้องการขายเราคิดว่าเราจะเก็บเขาเอาไว้กับทีมซึ่งจะทำให้เราได้รับมากกว่าที่เราถูกเสนอผมคิดว่าเราไม่ได้คิดผิดนะคะ
อืม
ก็ฟิกไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้กุลกันย้ายไปแล้วโอโมย้ายมาแทนนักเตะของเราโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าปีก่อน
อืม รามีนแต่เขาเข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าเราดูมูลค่าแค่นักฟุตบอล250มันดูเหมือนเวอร์ใช่ไหมแต่ว่ากับมูลค่าที่เขาสร้างนอกสนามอะสปอนเซอร์เอยขายเสื้อเอยระดับ2
นะก็ อืม
ปีก็เกินแล้ว
ค่ะใช่ใช่
จริงป่ะ เพราะค่าเหนื่อยมันน้อยกว่าสปอนเซอร์ใช่
แล้วมองในอนาคตดิ มองในอนาคตระดับ
คือเมสซี่
ยามาเงี้ย
ชัด
เก็บไว้ยังไงก็ได้แบบผูระยะยาวอ่ะคุ้มกว่าเห็นอ่ะ
ๆครับ
นะคะทีนี้มาดูสถิติหนึ่งของยามาลค่ะทาง ESPN ที่อังกฤษนะ ESPN UK เขาบอกว่ายามาลเป็นนักเตะที่โดนทำฟาวล์มากที่สุดของยุโรปในฤดูกาลนี้นะถูกคู่แข่งทำฟาวล์ไปแล้ว 39 ครั้งจากการลงเล่น 14 นัดทั้งทีมชาติแล้วก็กับสโมสรบาร์เซโลนานะคะคิดเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ย 2.79 ต่อเกม 2.79 ครั้ง
ครั้ง
ต่อเกมซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสุดตอนนี้นะคะถ้าหากยึดค่าเฉลี่ยนี้เนี่ยมาคำนวณทั้งฤดูกาลเนี่ย สมมุติแบบถ้าในเรทนี้นะทั้งฤดูกาลจะโดนทำฟาวล์มากกว่า
อืม
170 ครั้งอะ
อืม
ถือว่าเยอะจริงส่วนรองลงมาเป็นทางด้านของกิมไรส์ของนิวคาสเซิลนะคะแล้วก็เวนิซิอุสจูเนียร์อันนี้เป็นในยุโรปนะ
โอ้โห
โอ้โห
กีมาไลเนี่ยนะฮะ
ใช่โดนทำฟาวล์รองลงมา
บรูโน่ของนิวคาสเซิล วันนี้คุณลืมเก็บสถิติอันโทนี่มาเนี่ย ผมเห็นเขาโดนทำฟาวล์บ่อยมากเขาล้มบ่อย
เขาดูแบบว่าทำฟาวล์จริงๆเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ล้มเอง
<laughs> ทำฟาวล์จริงๆอะไรอย่างงี้เปล่า
โหได้อันดับ2นี่แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย